ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลพบแมนซิตี้เทรนด์คัมแบ็กโกเมสคุมหลังค่า 11 ผู้เล่นตัวจริงหงแดง คืนวันอาทิตย์นี้หงแดงลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกมีโปรแกรมสุดสำคัญที่จะต้องเปิดรังแอนฟิลด์รับมือแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าซึ่งถือเป็นโอกาสดีสำหรับพวกเขาที่โกยคะแนนทิ้งห่างเรือใบสีฟ้าเพิ่มเป็น 11 แต้มและนี่คือชุด 11 ผู้เล่นตัวจริงที่กุนซืออาร์เนอร์ สล็อตน่าจะเลือกใช้ในเกมนี้ซึ่งคงมีการปรับเปลี่ยนพอสมควรจากเกมเปิดบ้านอัดเรอัลมาดริด 2-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ผู้รักษาประตูควีวินเคลเลเฮอร์โกมือหนึ่งอย่างอลิสซอนเบเกอร์ยังไม่พร้อมทำให้นายทวารชาวไอริชวัย 26 ปีได้รับโอกาสโชว์ฝีมือต่อซึ่งเจ้าตัวก็ทำได้ดีมาตลอด แบ็กโฟเทนอเล็กซานเดอร์โนโจโกเมสเฟอร์กิลฟันไดแอนดูโรเบร์ตสันเจ้าหนูคอนเนอร์แบรดลีย์ที่โชว์ฟอร์มสุดโดดเด่นจากเกมเมื่อวันพุธมีปัญหาบาดเจ็บซึ่งโชคดีสำหรับลิเวอร์พูลที่อเล็กซานเดอร์โนพร้อมกลับมาเป็นตัวจริงพอดีส่วนแบ็กซ้ายเป็นโรเบิร์ตสันเหมือนเดิมแต่คู่เซนเตอร์แบ็กมีการเปลี่ยนแปลงเพราะอิบราฮิมาโกนาเต้เจออาการบาดเจ็บเล่นงานดังนั้นโกเมสจึงน่าจะเป็นคนที่ถูกเลือกให้ยืนปรากหลังตัวกลางคู่กัปตันฟานไดค์ คู่กลางรับแรนกราเฟนแบกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ทั้งสองฟอร์มกำลังดีจึงไม่น่าจะมีใครถูกดรอปเป็นตัวสำรองโดยเฉพาะแม็กอลิสเตอร์เพิ่งทำประตูใส่เรอัลมาดริดช่วงกลางสัปดาห์3ตัวรุกโมฮัมเหม็ดซาลาห์เคอร์ติสโจนโคดี้กักโปที่ลงสำรองมาโขกประตู 2-0 ใส่ราชันชุดขาวมีแววได้สตาร์ตตัวจริงในตำแหน่งปีกซ้ายส่วนซาลาห์ลุยด้านขวาเหมือนเดิมเช่นเดียวกับโจนที่กำลังเล่นด้วยความมั่นใจ หน้าเป้าหลุยส์ ดิอาซสล็อตอาจจะทำเซอร์ไพรส์ด้วยการให้ดิอาซเล่นเป็นหน้าเป้าพร้อมกับปรับดาร์วิน นูนเญซไปนั่งสำรอง การกลับมาของชายที่ชื่อโจโกเมสแจ็คลาสบี้จากดิสอินแอนฟิลรายงานว่าหลังจากมีรายงานว่าอิบราฮิมาโกนาเต้อาจจะต้องพักนานกว่า 6 สัปดาห์โดยอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่านั้นทำให้ตอนนี้อาร์เนอร์จำเป็นที่จะต้องเลือกระหว่างโจโกเมสหรือเจเรลควอนซาที่เขาจะใช้งานยืนคู่กับเฟอร์กิลฟานไดไปจากนี้และแน่นอนว่าส่วนใหญ่ลงความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าผู้เล่นที่จะเข้ามาทดแทนในตำแหน่งของโกนาเต้ก็น่าจะเป็นโกเมสปรากำลังมากประสบการณ์ของทีมอีกหนึ่งคนหากมองย้อนกลับไปสถิติของโกเมสในการลงเล่นร่วมกับฟานไดก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวโดยพวกเขาทั้งคู่เล่นด้วยกัน 1,246 นาทีที่ผ่านมาในตำแหน่งกองหลังเซนเตอร์แบ็กทีมลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปนั้นเสียไปเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นจากที่ผ่านมาโกเมสยังเป็นกองหลังที่เล่นกับฟานไดมากที่สุดในทีมหงแดงอีกด้วยหากนับผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคนอื่นๆในทีมโดยทั้งคู่มีคะแนนค่าเฉลี่ย 2.24 แต้มต่อเกมรวมกันจาก 150 เกม และในฤดูกาลนี้โกเมสลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปแล้ว 8 เกมภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์แม้ว่าจะถูกปรับเปลี่ยนบทบาทไปเป็นตัวสำรองแต่การลงสนามด้วยการออกสตาร์ทเป็นตัวจริง 2 เกมในคาราบาวครับและลงมาเป็นสำรองให้แก่ทีมเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว ถ้าโกเมสต้องทดแทนอีบูโกนาเต้จริงๆ ใครจะเล่นในตำแหน่งแบ็คขวา หากเทรนเจ็บอีกครั้งมีโอกาสที่ควอนซาเอง ก็จะได้รับโอกาสตรงนี้ด้วยในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเช่นกัน เพราะถ้าเทรนเจ็บอีกและคอนเนอร์แบรดลีย์หายไม่ทัน โกเมสก็ต้องไปเล่นแบ็คขวาทดแทนนะครับ กูรู BBC ทำนายสกอร์บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ลิเวอร์พูลปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มย่ำแย่โดยพวกเขาไม่สามารถเอาชนะใครได้มา 6 นัดแล้ว ในขณะที่ฝั่งลิเวอร์พูลเพิ่งทำผลงานอันยอดเยี่ยม โดยการเปิดบ้านถล่มเรอัลมาดริดไป 2-0 โดยทั้งคู่จะพบกันในศึกพรีเมียร์ลีกคู่วันอาทิตย์ ซึ่งทางคริสตันได้วิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ของเกมคู่นี้ว่า แม้ว่าแบรดลีย์และโกนาเต้อาจไม่สามารถลงสนามได้ แต่การกลับมาของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็น่าจะช่วยเติมเต็มแนวรับของลิเวอร์พูลได้ อย่างไรก็ตามการขาดโกนาเต้อาจจะเป็นจุดที่เปิดโอกาสให้แมนซิตี้ได้ลุ้น เนื่องจากเขาและเฟอร์กิลฟานไดได้สร้างความสัมพันธ์ในแนวรับที่แข็งแกร่ง ภายใต้การคุมทีมของสล็อตทำให้เจเรลคอนซาหรือโจโกเมสอาจต้องลงมาแทน ถึงกระนั้นผมยังเชื่อว่าความเข้มข้นในเกมของลิเวอร์พูลที่แสดงให้เห็นในเกมกับมาดริดจะเป็นสิ่งที่เกินกว่าที่ซิตี้จะรับมือได้ และลิเวอร์พูลจะสามารถเล่นเกมในระดับเดียวกันได้อีกครั้ง กองกลางของพวกเขาดูแข็งแกร่งมากโดยเฉพาะเคอร์ติสโจกฤษเชื่อว่าหากแมนซิตี้พ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์นี้จะทำให้ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาหมดลุ้นแชมป์ลีกทันทีซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมา 6 จาก 7 ครั้งจนกลายเป็นทีมที่มีอำนาจเหนือใครในฟุตบอลอังกฤษ แต่ปัจจุบันพวกเขาประสบกับผลงานย่ำแย่ที่สุดภายใต้การคุมทีมของกวาร์ดิโอลาโดยไม่สามารถเอาชนะได้เลยจากการลงเล่นทุกรายการตลอด 6 เกมหลังสุด หลังแพ้รวด 5 นัดซิตี้ก็ไม่ชนะอีกครั้งเมื่อขึ้นนำเฟเยนูร์ดถึง 3 ประตู แต่ถูกตีเสมอ 3-3 ซึ่งส่งผลให้พวกเขายังคงประสบปัญหาเรื่องฟอร์มอย่างต่อเนื่อง หากแพ้ที่แอนฟิลด์ในสุดสัปดาห์นี้ทีมแชมป์เก่าจะตามหลังหงแดงของอาร์เนอ สล็อตที่กำลังทำผลงานร้อนแรงถึง 11 แต้ม และโคเชื่อว่าการตามหลังแบบนี้จะมากเกินไปที่จะกลับมาได้ โคบอกกับเดลี่เมลว่าถ้าพวกเขาแพ้ในสุดสัปดาห์นี้ผมคิดว่าพวกเขาคงหมดลุ้นแชมป์แล้ว ผมคิดว่า 11 แต้มนั้นมากเกินไปสำหรับทีมที่ยอดเยี่ยมนี้ที่จะไล่ตามทัน นั่นคือสิ่งที่ทำให้เกม ลิโอเชื่อหงแดงดุเปิดแอนฟิลด์ทุบเรือใบริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อมือลิเวอร์พูลที่กำลังเล่นด้วยความมั่นใจจะเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ในเกมที่ทั้งสองทีมจะเจอกันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์นี้หงแดงกำลังเข้าฝักสุดๆด้วยการเก็บชัยชนะมา 6 เกมติดต่อกันในทุกรายการ ล่าสุดเปิดเชือดเรอัลมาดริด 2-0 ในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตรงข้ามกับเรือใบที่ไม่ชนะใครมา 6 เกมติด แม้นัดล่าสุดจะเสมอเฟเยนูร์ด 3-3 แต่เป็นการนำห่าง 3 ประตูทว่ากลับโดนตีเสมอ ทั้ง 2 ทีมมีคิวเจอกันในเกมลีกสุดสัปดาห์นี้ที่แอนฟิลด์ซึ่งทีมของอาร์เนอ สล็อตนำเป็นจ่าฝูงด้วยการมี 31 คะแนน ส่วนทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลามี 23 คะแนน ตามมาเป็นอันดับ 2 โดยเฟอร์ดินานด์ถือหางฝั่งลิเวอร์พูลจะชนะในเกมนี้ ก่อนเกมสุดสัปดาห์นี้หากคุณต้องวางเดิมพันว่าทีมไหนจะได้แชมป์ลีกและแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลจะเป็นทีมแรกอย่างแน่นอนริโอกล่าวกับ TNT Sport พวกเขาเป็นทีมเต็ง ผมไม่ได้บอกว่าพวกเขาเป็นแต่ตอนนี้พวกเขาเป็นทีมเต็ง นั่นหมายความว่ามีความมั่นใจเต็มเปี่ยม คุณสามารถสัมผัสได้ถึงความคาดหวังก่อนที่จะเริ่มเกมด้วยซ้ำ แฟนบอลมั่นใจในตัวของนักเตะผู้จัดการทีม ตอนนี้พวกเขาอยู่ในสถานะที่ดีจริงๆ แต่ผมคิดว่าพวกเขากำลังจะเจอกับแมนซิตี้ในช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบสำหรับลิเวอร์พูล พวกเขาอยู่ในฟอร์มที่ดีส่วนทางแมนซิตี้กำลังดิ้นรน พวกเขาไม่อาจซื้อชัยชนะได้ในเวลานี้ และหากคุณเป็นคนชอบการเดิมพัน คุณจะเดิมพันว่าลิเวอร์พูลจะชนะแมนซิตี้ในสุดสัปดาห์นี้ คาร่าอีกเสียงเรือหมดลุ้นแชมป์ถ้าแพ้หงส์เจมี่คาราเกอร์อดีตกองหลังของลิเวอร์พูลมองว่าการป้องกันแชมป์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้จะจบลงหากพวกเขาไปแพ้ที่แอนฟิลด์ในวันอาทิตย์นี้ ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลากำลังอยู่ในช่วงที่ยากลำบากหลังไม่ชนะใครมา 6 เกมติดต่อกันในทุกรายการ โดยในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตอนนี้พวกเขาตามหลังหงส์แดง 8 แต้ม ในขณะที่ทั้งสองทีมจะพบกันในเกมสุดสัปดาห์นี้ ทางคาราเกอร์ยอมรับว่าเป็นการทำนายผลที่ยาก แต่มองว่าเรือใบเลิกคิดเรื่องแชมป์ไปได้เลยหากจบด้วยความพ่ายแพ้ เช่นเดียวกับโจโคที่พูดไปในทิศทางเดียวกัน ด้วยความลังเลนิดหน่อยผมจะตัดสินใจทำนาย ซึ่งด้วยปัจจัยของเป๊ป กวาร์ดิโอลามันอาจจะย้อนกลับมาหลอกหลอนผม คาราเกอร์กล่าวกับเดอะเทเลกราฟถ้าแมนซิตี้พ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูลการป้องกันแชมป์ของพวกเขาก็จะจบลงก่อนคริสต์มาส กูรูชี้สาเหตุเรือใบฟอร์มทรุดน่าเป็นห่วง ดิทมาฮามันอดีตกองกลางทีมชาติเยอรมนีระบุถึงสาเหตุที่แมนซิตี้มีฟอร์มการเล่นที่ตกต่ำอย่างหนักก่อนบุกไปเยือนลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้แมนซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกจะถูกลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงโกยแต้มหนีเป็น 11 แต้มหากพวกเขาพลาดท่าบุกไปแพ้ที่แอนฟิลด์โดยหากเทียบจากผลงานของทั้งสองทีมในระยะนี้ที่ต่างกันสุดขั้วมีการมองว่าเป็นไปได้ที่ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะหมดสิทธิ์ป้องกันแชมป์ทันทีหากยังสานต่อผลงานเลวร้ายถึงขณะนี้แมนซิตี้ไม่ชนะนานถึง 5 นัดหลังในทุกรายการ โดยพวกเขาแพ้ 4 นัด และเป็นการแพ้เกมลีก 3 นัดรวด ซึ่งทำให้ฮามันในฐานะอดีตมิดฟิลด์ที่เคยค้าแข้งกับทั้งเรือใบสีฟ้า และหงแดงออกโรงชี้ ถึงสาเหตุที่ทำให้ทีมเงินถังของทีมเอทิฮัดสเตเดียมมีฟอร์มการเล่นที่ตกต่ำอย่างน่าเซอร์ไพรส์มันน่าเป็นกังวลที่เห็นแมนซิตี้ตกต่ำ ผมคิดว่าเป็นครั้งแรกในอาชีพของเป๊ปที่เขาไม่อาจหาคำตอบของปัญหาในทีมได้ ฮามันเอ่ยเมื่อ 30 พฤศจิกายน เขาสร้างทีมขึ้นมา control เกมและ control ชะตาของตัวเอง ผมคิดว่าเป๊ปหงุดหงิดเพราะเขาหาทางแก้ไขไม่ได้ ชัดเจนว่าเขาไม่พบทางออกเพราะทีมต้องเล่นโดยไม่มีโรดี มันมีปัญหาอื่นๆด้วยนักเตะอย่างคลายวอลเกอร์ เควินเดอบรอย อิลคายกุรกันและเบเนโรซินวา แก่มากขึ้นพร้อมกัน พวกเขามีอายุ 30 ปีแล้ว และผมคิดว่าซิตี้มีนักเตะหลายรายที่กำลังจะมีอายุในวัยเดียวกันนี้ แต่โรดี้คือความเสียหายที่ใหญ่ที่สุดของซิตี้ มันอาจไม่เป็นไปตามคาดที่นักเตะอย่างเขาได้รางวัลบัลลงดอร์แต่เขาเป็นนักเตะที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลกใน 2 ปีหลังขณะเดียวกันฮามันเชื่อว่าอาร์เนอร์ สล็อตไม่ใช่ตัวเลือกแรกของลิเวอร์พูลแต่เป็นเพราะกุนซือบางรายบอกปัดที่จะย้ายมาคุมทีมหงแดง สล็อตไม่ใช่ตัวเลือกแรกของลิเวอร์พูลในฐานะตัวแทนของคล็อปผมมั่นใจว่ามี1หรือ2รายที่อยู่ก่อนหน้าเขา และผมเชื่อว่าพวกเขาปฏิเสธงานเพราะกังวลที่ต้องทำหน้าที่ต่อจากผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะแทนที่ผู้จัดการทีมที่มี character อันทรงอิทธิพล เราเห็นที่แมนเต็ดกับการหาตัวแทนเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน ซึ่งเป็นงานที่ยาก สล็อตตระหนักดีถึงความท้าทายนี้ แต่ชัดเจนว่ามันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่จะได้คุมหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เขามาพร้อมกับความเยือกเย็น ใช่เขาได้รับขุมกำลังที่แข็งแกร่ง แต่เขาเปลี่ยนสไตล์ของทีม และผมคิดว่าพวกเขาเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง ฮามันเสริมถึงเกมในวันอาทิตย์นี้ว่าผมคิดว่าจะเป็นงานยากสำหรับซิตี้ที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นได้ดีเสมอไป แต่พวกเขาหาวิธีคว้าชัยชนะได้ พวกเขาเล่นด้วยสมองมากกว่าหัวใจมากขึ้นกว่าในยุคของคล็อปแต่พวกเขายังมีความหิวกระหายเช่นเดิม มันเป็นเกมที่ perfect ที่ซิตี้จะพลิกสถานการณ์ของซีซั่นได้ แต่ผมกลัวแทนพวกเขา 11 แต้มจะเป็นช่องว่างที่ไกลลิบ แม้ผมจะคิดว่าซิตี้จะคว้าผลลัพธ์ได้ไม่ช้าก็เร็ว แต่อาร์เซนอลจะเป็นทีมที่กดดันลิเวอร์พูลได้มากที่สุดต่อการลุ้นแย่งแชมป์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ